สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมาสาธิตวิธีการใช้เครื่องกระตุ้นพัฒนาการทารกในครรภ์ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องกระตุ้นพัฒนาการทารกในครรภ์ของเรานะคะโดยเครื่องกระตุ้นของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ฟังก์ชันค่ะ ฟังก์ชันแรกนะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันของปุ่มเปิดนวดนะคะ ค่ะวิธีการใช้เครื่องนวดนะคะ ก็ให้กดปุ่มข้างบนนะคะ กดแช่ไว้เลยค่ะ แล้วก็ให้ไปสัมผัสที่หน้าท้องได้เลยค่ะ ถ้าอยากเพิ่มจังหวะก็ให้กดอีกหนึ่งครั้งค่ะ มันก็จะหมุนเร็วขึ้นนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้กดแช่ที่ปุ่มเดิมค่ะ ก็จะเป็นการปิดค่ะ ฟังก์ชันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันไฟของแสงไฟนะคะก็จะกดปุ่มนี้ค่ะ ก่อนที่จะใช้งานนะคะ ก็แนะนำให้ถอดซิลิโคนออกก่อนนะคะทั้งสองอัน แล้วกดเปิดได้เลยค่ะ แล้วก็ส่องไปที่หน้าท้องของคุณแม่ได้เลยนะคะ ค่ะเมื่อใช้งานเสร็จแล้วก็กดปุ่มเดิมค่ะ ฟังก์ชันสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นฟังก์ชันของการเปิดเสียงเปิดลำโพงนะคะ ก็ให้กดแช่ไว้ตรงนี้ค่ะ เมื่อได้ยินเสียงนะคะ ก็ทำการเชื่อมต่อบลูทูธในโทรศัพท์ได้เลยค่ะ ชื่อของบลูทูธนะคะ ก็จะเป็น MT ค่ะ กดเชื่อมได้เลยค่ะ แบบนี้ก็คือเชื่อมแล้วนะคะ ค่ะวิธีการใช้งานนะคะ เมื่อเราเชื่อมต่อบลูทูธเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เลือกแพลตฟอร์มที่จะเปิดเพลงได้เลยค่ะ สามารถเลือกได้แพลตฟอร์มไหนก็ได้นะคะ ทั้ง YouTube ทั้งเครื่องเล่นวิดีโออะไรก็ได้นะคะเลือกเปิดเพลงได้เลยค่ะ สามารถเพิ่มเสียงหรือลดเสียงได้ที่โทรศัพท์ของตัวเองได้เลยนะคะ
No, I'm not usually sentimental. I'm quite the opposite.
ค่ะสำหรับวิธีการใช้เครื่องกระตุ้นพัฒนาการของเรานะคะ ก็สามารถทำง่ายๆด้วยตัวเองนะคะตามเบื้องต้นที่ได้ทำให้ดูเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าท่านใดนะคะยังมีข้อสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิธีการใช้นะคะ ก็สามารถเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่โปสเตอร์ใน Line Official หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Line Official ของเราได้เลยนะคะ หวังว่าทุกท่านนะคะจะชอบการใช้เครื่องกระตุ้นของเรานะคะ ขอบคุณค่ะ